ตาไปไหน ตาไปไหนเนี่ย
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นเหรอ เซเว่นจริงด้วย
ไปเลย
เซเว่นจริงด้วยอ่ะ
ตาเล่อยู่ไหน
ตาเล่ไปเซเว่น เดี๋ยวรถซาเล้งมาแล้วค่อยขี่รถเนาะ
โอ๊ย
ตอนนี้หนูขี่อันนี้ไปก่อนนะ
แอนถือไหม
<coughs> จับดีๆนะ ยายเป็นคนอยู่เด้อ เลี้ยวออก เลี้ยวออก รถฮ้างพี่น้อง แบตมันเสื่อม ชาร์จแบตไว้เมื่อคืนนี่ก็เต็มๆ แล้วก็ได้น้อยเดียว จ้า บอกแม่ ซื้อรถให้หนูหน่อยแม่ ซื้อรถมอไซค์ให้หนูหน่อย คันแบบนี้แหละ คันนี้มันแบตเสื่อมแล้วไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาใส่แบต หนูเลี้ยวออกสิ หนูเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวออกทางนี้ เลี้ยวทางเนี้ย เอาไป
ดาวของคุณพลัง
หอยเมีย หอยเมียแล้ว ซื้อให้หนูหน่อยแม่ คนละคัน <coughs> ยายเมียแล้ว ยายอยู่เมียแล้ว ผุนอยู่ไปแล้วผุน ไปแล้วเราเพชรไปแล้วลูก <laughs> ให้พรุ่งนี้ให้มันบานก่อนค่อยมาดูใหม่นะคะ อ๋อ no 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 อย่าไปทำเขาดิ ไปไปไป ปล่อยให้เขาอยู่นู่นน่ะ ไป ให้เขาอยู่ แม่แอนมาเหรอ แม่แอนมายังไงอ่ะ ไม่เห็นเข้าเลยจ๋า <laughs> หัวเราะ หัวเราะ <laughs> มาแล้วเต้าแฝดจ้า แม่แอนเข้ามาหาหนูหน่อย ดูเขาเต้น เตอะติงติง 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 เอ๊ะ ดูเขายิ้ม <laughs> ความสุขของเต้า วะดะ วะดะนะ เย็นอากาศอย่างนี้ก็ออกมาวิ่งนะคะ เพราะว่ามันฮ่มเนี่ย ฮ่ม ฮ่มแล้ว
อยากเข้าไปเยอะแมงมุมเยอะ
อ๋ออย่าเข้าไปเด้อ น้องเพชร
เข้าไปแมงมุมเยอะ
อ๋อแมงมุมเด้อแมงมุมเด้อ
แมงมุมเยอะมา ออก ออก ออก
ออกออก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ไม่ออกไม่ออก ออก อ๋อดูเขาคุยกัน
ออก ไม่
ขอบคุณค่ะส่งดาวให้หนูหน่อยส่งดาวให้เป็นกำลังใจคุณยายแตนแน่ โอ้ยดึงกอหญ้ากอหญ้ามันจะใหญ่ ถ้าแม่ออกมันจะใหญ่นะเนี่ย
อะไร
กอหญ้าใหญ่นะ
นั่นไงใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่อะไรน้องลูกอย่าไปจับนะ ไม่ใช่เห็ดกินลูกเห็ดไตเบื่อ เห็ดไตเบื่อไป ไปเลยไปเลยไปโน่นโน่นโน่นไป
นั่นไง
ออกไปเลยข้างนอก ออกไปเลยค่ะ เห็ดไตเบื่อ
อยากได้หัวพี่
มันเบื่อลูกมันเบื่อ
มันเบื่อตายแล้ว
มันเบื่อตายแล้ว หนูหนูหนูหันหน้ามานี่ ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาวหน่อยค่ะ เห็นไหมผู้เจ้าวะ พี่พลอยสวัสดีแบบสวยงามไอ้น้องเพชรน้องเพชรขอดาวยังไงลูก ดูวิธีขอเพชรน้องของน้องเพชรนะขอดาวก่อน ขอดาว
ไม่ขอว่า
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่อุ๊บอุ๊บโอ้เหยียบตีนยายแล้ว เอาขอดาวให้ยายก่อน ขอดาวก่อนฮึดโอ้เหยียบเหยียบอีกอะ น้องเพชรขอก่อนขอดาวให้ยายก่อนลูก ไหนไหนจ้าก่อน ฮึดน้องเพชรอย่าขี้โกง ขอยายขอให้ดาว
ขอรอหน่อย
ขอดาวให้ยายแตนหน่อย
ขอใจแข็งหน่อย
โอ้ยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าด้วย
คุณค่ะ
น้องพี่พลอยขอบคุณค่าพี่พลอยพี่พลอย
มันจะ
ยุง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 ว้า
กัน
เนี่ย
แผล
แผล
แผลยากเลย
โอ้นั่นไงป้าดกลางวันนะเนี่ย
แผลเยอะไหมแผลเยอะ
ยายตีเรียบร้อยแล้วว่ะ
แผลเยอะไหม
แผลเลือดไหม นั่นน่ะ เดี๋ยวยายเอายามาใส่ให้ลูกเนี่ยมันเห็นผิวขาวๆไงมันเลยมากัดหนู
มาเยี่ยนเหรอ
ทาแป้งด้วยอ่ะ เดี๋ยวยายไปเอายาก่อนนะ
ไม่ ทำไมหอมหอม
หอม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 ดอกไม้เหรอโอ้
หอมหอม
ย บอมันบ่หอมมันขิว
มันหิว
มันขิว
หอมหอมหอม
หอมหอมอุ้ยลงนาอาร์ตก่อนแม่เดี๋ยวดูนาอาร์ตก่อน อาร์ตี้
อาทิ
อาร์ตี้อยู่ไหน
อาทิ
ไปห้มไปห้มก่อนไปมันแดดแล้วไปซื้อไปหานาอาร์ตเร็วๆไป
อาร์ต เอาอาร์ตอยู่ไหนโอ๊ย
<laughs> อาร์ตอยู่ไหนไป หาอาร์ตหน่อยลุงวิทย์ เขาห่มเขาห่ม
หอมหอม
เขาห่มเขาห่ม มันฮ้อนแดด อาพี่เร็วๆ
แล้วเราทำที่โคตรแรกเจ้าดี
<laughs> บอกโทรศัพท์กับอาร์ต <laughs> ภาษา ภาษาอาร์ตอยู่ไหน คุยกับอาร์ตดิ อาชีจ๋า อาชีอยู่ไหนจ๊ะ มาหาน้องเพชรหน่อย มาหาพี่พลอยหน่อย อาชี
อาชีหาพลอย
เออ
ว้าย
<laughs> ห่วยวะนะ